พี่น้องคะล่าสุดอันพี่ท็อปอ่านกินผู้จัดการพี่มาเดียว
เป็นตะโมกแซ่บว่ะ
เอาคือบางสัน
เป็นตะมัน
เซ็กซี่บ่หรือไงคืออหย่างคือเอี้ยไอ้ท็อปอ่านกินเจ้า ไอ้ท็อปอ่านกินเจ้า ไอ้ท็อปอ่านกินเจ้า ไอ้ท็อป
ยังยังมาจากว่าเป็นงัวคือบางสั้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่สวัสดีค่ะ
คือบางสั้นคือบางสั้น
จังไดคือว่าเจ้าของเป็นงัว
จะได้ได้ว่าจากของจะได้เข้ามาจากห้องอยากลาบมั่วปะเขาเราคือซอมกูบอมหยังไปถูก
ยายเพิ่นว่าเจ้าคือกบ
ก็ดีใจมาก ๆ เลยครับ
ดีใจมาก ๆ เลย
เอาไหมสัมภาษณ์ต่อ
ดีใจมาก
พ่อแม่จะสิถ่ายคลิปต่อ
ขอท่อน ขอท่อนนางเงือกได้บ่
เอานี่
ได้ไหม
ที่จริงนะขั้นพี่นาโนมาท่านน่ะพี่ก้อยบ่ได้บ่ได้ร้องดอก
แม่นบอกเนาะจากวางสั่นเนาะ
เพลงนี้น่ะอีดี
เมื่อกี้น้องหมีบอกว่ารู้สึกดีใจมาก ๆ ที่แบบเพลงมันเป็นกระแสมาก ๆใน
ค่ะ
ที่ตอนนี้มันติดห้าในมาแรงในช่องสำรวจมาแรงเนาะ
เออ
ๆใช่ครับ
อ่า
เบิ่งตัวรัก
แล้วทีนี้ อ่าในในในความรู้สึกของคนที่ร้องเพลง
บ่แม่นเกี่ยวให้เบิ่ง จะมาเบิ่งขอไทย
เป็นยังไงบ้างที่แบบว่าเพลงมันเป็นกระแส
ดีใจมาก ๆ ค่ะดีใจแล้วก็อย่าง
อืม
อย่างที่เคยเว้าสู่พ่อ ๆ แม่ ๆ FC ฟังว่าเหนือความคาดหมายมากมาก
อืม
แล้วก็ลุ้นทุกทุกนาที ลุ้นทุกวินาทีก็ว่าได้แม่นค่ะ
อา อา พอปล่อยเพลง พอไปอัดเพลงรู้สึกว่า อัดตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะเสร็จเนาะ
แม่นค่ะแม่นค่ะ
รู้สึกรู้สึกยังไงบ้าง?
กว่าสิ กว่าสิได้แต่ละเพลง กว่าสิได้แต่ละท่อนนี่ถือว่าค่อนข้างที่จะยากมากมาก เพราะว่าเราเพิ่ม
อา
อัปคีย์จาก จากคีย์เก่าที่เล่นหน้าเวที
อ๋อ
อัปขึ้นมาอีกหนึ่งคีย์เพื่อไม่ให้นักร้องผู้ชายนี่เสียงจม
อา
เราถ่ายแค่คลิป
แม่นค่ะก็ค่อนข้างที่จะเป็นโจทย์ยาก
พี่พี่คนนี้หมายถึงว่า
หมิวยังบ่เท่าใดเดะค่ะ
พี่นาโนเราถ่ายแค่
บนหนึ่งคลิป
ก้อยนี่หนักกว่าหมิวเด้อค่ะ
คลิปแล้วหลุดไปแล้วนางคุยแบบยัง
เพราะว่าท่อนฮุก
มันเป็นอีหยัง
คุยอยู่คนเดียวต่างดนมันดับ
ก็คือแบบค่อนข้างที่จะเป็นท่อนที่ยากมากมาก
มันดัง
แล้วก็เลยต้องต่อคลิปใหม่
เพราะหมิวก็จะยากในใน
โอ้อันนี้คลิปที่สาม
เราลุ้นว่าจะได้อีกหรือเปล่า
ตั้งแต่
ร้องแฟนเพลงทุกท่านค่ะ
ลุ้นว่าจะได้อีก
ไปรายงานพยพยมาเดียวก่อน
คาดคาดหวัง หวังใน ในเรื่องว่า
ว่า
คลิปที่สี่แล้ว
ไอ้
บ่ต้องขึ้นไปซุคนก็ได้นี่นะ
ก็ถูกไง
เรียกว่าเดี๋ยวเราสิบอกเพิ่นให้ไหมเดี๋ยวสิบอก
ผู้ใด
ผู้จัดการเจ้าไทยสามคลิปแล้วเพราะในได้จักคลิปอยู่
ไผให้มันตายเลยจีบละสองพันวิวหนึ่ง
แล้วตักกล่องสามเดือนแล้วคนเดือนเดียวนี่เพราะได้จบคลิปอยู่
กูไทยเลยสามพันหาสามหมื่นหา
เฮฮากับพี่น้องค่ะแล้วเป็นตะเบิงเป็นตะเบิงอีหยังก็คือไปหุ่มอยู่ครัวนะคะ จะพาไปเบิ่งนะคะ yes ใช่ใช่
ไม่สองอัน
ใช่พี่อันใช่ ดู
ค่ะ ตอนแรก
เจ็ดสามเพลงก็พอ
ข่าวว่าบึงกาฬน้ำท่วมเนาะค่ะ แล้วก็อยู่เซกาก็น้ำท่วมก็คิดนำเรือน เก็บของเก็บเสื้อผ้าใส่หลังกระบะเรียบร้อย บัดนี้กำลัง
มาเบิ่งผู้จัดการไปมาเดียวเด้พี่น้องหนูบ่
พอพอแล้วจากงาน ก้อยชาลินีแล้วแล้ว
มาเบิ่งอั่นการทำงานของเพิ่นค่ะ
ก็กะว่าสิเดินทางต่อ ข้อความในแชตเด้งขึ้นว่า เด้ง เด้งขึ้นว่า อ่า วันที่ยี่สิบเอ็ดเรามีถ่าย MV นะครับว่าซั้น เราก็เลยได้ขี่อวยกลับแม่น
เปลี่ยนแพลน เปลี่ยน แพลน มากลับมา
แม่นค่ะ
ตีรถมาขอนแก่นเนาะ
ค่ะ ถือว่าเป็นฤกษ์ที่ดีก็ว่าได้
อืม พอไปถึงสถานที่ถ่ายทำแล้วเป็นยังไงบ้าง คือเห็นหม้องถ่ายมิวสิกแล้ว เห็นถ้ำเห็นหยัง คือเห็นน้องหมิวบอกว่าน้องหมิวฝัน
ถ้าเป็นตาฮักเป็นตา
แม่น
ฝันเห็น
ฮักพี่น้อง เดี๋ยวหนูสิมาหยอกนาง
พระพิฆเนศไปคู่กันกับน้องป๋อมแป๋มนี่แหละค่ะ
หนูจะมาหยอกนาง
อะฮะ
เพราะว่าวันนั้นก่อนถ่าย MV
มาพี่มิวฝันแล้วล่าสุด
เคย เคยส่งข้อความหาน้อง แต่ไม่ได้บอกน้องว่าบ่ได้บอกน้องว่าฝันเห็นหยัง
อา
แต่ว่าส่งข้อความบอกน้องว่าป๋อมแป๋มพี่หมิวฝันเห็นฝันเห็นน้องกับหมิวจั่งซี้น่ะค่ะ
อา อา ๆ
ไปร้องอยู่หน้าพระพิฆเนศ
อื
แม่นค่ะ
ม
แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็เขาส่งโลมา ก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองไปร้องที่เทวาลัย
เจออะไร เห็นแล้วขนลุกไหมตอนไปถึง?
ขนลุกเพราะว่าพระพิฆเนศองค์นั้นคือเห็นน่ะ
ขนลุก
องค์ใหญ่ๆขาวๆนั่นน่ะ คือองค์นั้นเลย
อ๋อ
แม่นค่ะ
เหมือนเรามี sixth sense เราเห็นมาก่อน งี้ใช่ไหม?
น่า น่าจะ น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี
นิมิตหมายที่ดี ใช่ อา วันนั้นน่ะพี่ก็ไปอยู่ในกองถ่ายด้วย พี่รู้สึกว่าทุกคนแบบเต็มที่มาก ๆ แล้วแบบด้วยสถานที่ด้วยบรรยากาศ
ค่ะ ด้วยบรรยากาศด้วยแหละเนาะสถานที่
ด้วยอะไรเนาะต่าง ๆ เนาะ
อยากหยอกแก้วแย่เอ้ยก็ยัง
เขาเตรียม เขาเตรียมตัวสิหยอกแล้วเด้ป๋อมแป๋มเขาต้อง เขาต้องแบ่งอันสิเด้อเขาท่อนยากอีหล่าท่อนสุดท้ายเอ้ยสิท่อนมันคงเป็นกรรม อันผีเสื้อสมุทรศิลาตายก่อนให้เลาเป็นนางเงือก
แย่
อ้าวเหรอ
แย่โอกาสท่องเลยเด้
หือ อ้าว ติ อ๋อ เออดิชันแม่นบ่นี่
ชีวิตเฮาบ่ได้มีโอกาสตลอดเวลาเด้
อา
อ๋อ
อืมเฮาต้องใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์
ติ
ไหนๆก็ได้เป็นนางเอกแล้ว เจ้าต้องแสดง
เออ
อ๋อเออ
ศักยภาพเด้
เออ เอา ๆ ๆลองเบิ่งเนาะ
ติ เอาจั่งซั้นแล้วติ
อา
อะ
อา ๆ
คายตะขาบ
ได้เป็นนางเงือกแล้วล่าสุด
คายตะขาบครับคายตะขาบ
มันจะคล้ายตะขาบด้วยกัน
มันคงเป็นกรรมที่เคยกระทำตัวใจของอาย ผีเสื้อสมุทรอกแตกสลาย ต้องตรอมใจตายภายเงือกอีหลี
ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียแพงอ้าย พระอภัยมณี
เนี่ย
สิตุ้มลูกเต้าด้วยฮักที่มี ฮักอ้ายอีหลี คนไข้ของน้องอ้าวเหรอ
เดี๋ยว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 จบจบ
เฮ้ยให้โอกาสได้เกิดหน่อยสิพี่
คนไทย
โอ้ยมันบ่ถือกไอ้มิวเป็นผีเสื้อ
อ๋อ
ป๋อมแปมเป็นเงือกทีนาโมเป็นผ้าไพ่
ว่าอะไร
ติ
โอ้แบบขวาน้ำแข็งอะไรเนี่ยข้างหน้าเอา
พี่แม่เล่นดี แยกเขาบอกว่าเจ้าคุณตลก
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเด้อ
ขึ้นฉากนั้นไม่มีผู้ใด
บรรยากาศใส่เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นจบคลิปแล้วแหละเดี๋ยว
พี่น้อง
เก้าก็ใส่มืดปิดให้ก็ได้ว่าต้องไปเกรงใจปานนั่น
เห็นแล้วน้ำแข็งเยอะใส่
ได้บ่คลิปนี่ ได้บ่
ได้แล้วได้แล้ว
บ่
โง่คือบ่เห็นมีสวย
เดี๋ยวเด้อพี่มาเดียวจ้างมันเป็นผู้จัดการพี่มาเดียว แต่ว่าไปนั้นไม่ยายมิวตลอดเลย
เออ
โอเคโอเค
เย่มาเคลียร์เรียงนี่กันน่ะ
ควบสองนะ
ได้ไหม
ควบสอง
เออไอ้มาเดียวจ้างจะไม่เจ้ายังไงไปอยู่นั่นไม่ยายมิว
ควบสองตำแหน่งเนาะ
เอาลองว่าหันแหมท่อนสีส่งให้ป๋อมแป๋มจังได้ไปจบเพื่อของผู้เดียวแหม
บ่ได้เกิดบ่หันบ่ได้เกิดบ่มีโอกาสเกิดน้ำหมู่
เขาบ่ให้โอกาสเลยแหมคนไข้ของน้องเลยแหมบ่ส่งให้พี่เสือสมุทรปกแตกสลายเลยแหม
อีกวากเดียวก็บ่ได้เกิด <laughs> ในนาโนค่ะพี่น้องค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ ที่ห้าล้างห่านค่ะพี่น้อง แต่ละคนก็คันหมอลำเต็มบาทนี่ก็บ่ว่าหมอลำค่ะพี่น้องก็สิเกิดเกินแน่ขาดขาดๆแน่ผสมกันไปค่ะ
ป๋อมแป๋ม
มาครับ เต็นท์อยู่ไหนอืม
สีชมพู
หมายถึงว่าหลังคาชมพูเนี่ยหรอ
ใช่ค่ะ
เขามาดูหน่อยครับเลยลงมาเจ็ดลงมาแปดหรือยัง
เอาโทรศัพท์มาแน่จ้ะ
เดี๋ยวใกล้ครบเวลาละ
บ่
ลงมาเจ็ดมาแปดหรือยัง
จ้าสำหรับมื้อนี้จะอยู่ที่ตลาดนวมิตร
เอาปอมแปมได้ทอนพาไพ่มานี่บ่
ท่อนใด
ทอนพาไพ่มานี่
เสียเป็นผ้าไพ่มานี่ติบอกอยู่นี่ บ้าบอกเขาแตกอีหลีเขาออกจะแบบว่าอ่อนหวานอ่อนโยนแล้วจะมาเป็นผ้าไพ่มานี่จังไดเนาะบ่แม่นมีหน้าโน่เลยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพื่อนี้ไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปต่อไป เดี๋ยวสิหาคอนเทนต์มาให้เบิ่งเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนค่ะพี่น้องซ่าก็บ่ได้เด้ค่ะ เพราะว่าช้าไปแน่ก็สิเป็น เป็นทั่วทีปทั่วแดนไปเด้ค่ะ
เก้านี่คือหมวดทั่วไป
พวกหนูก็ได้
หมายหมายถึงเก้าเก้านี่คือหมวด
แล้วแต่มื้อแล้วแต่มื้อซุ่งดีซุ่งร้ายค่ะพี่น้องค่ะ
แม่ครับ หมวดทั่วไป
เดี๋ยวไปทำธุระให้แฟนก่อนค่ะ
เก้ามาแล้วก็จะมีหมวดเพลง
แฟน
หมวดเพลงสิบสาม
แฟนสิให้ทำธุระ
มึงสิมาแป้นแป้นเปิ้นเปิ้นหยังหั่น
เมื่อนั้นหลานมันเห็นสุดก่อนหมู่
ปั่นปั่น ปั่นยอดขึ้นไป
ลาบ่ได้พูดมาล่ำมันลอยเด็กแต่เห็นเขาใส่สุดแล้ว
พี่โนเห็น
เขาว่าโชว์สวยจังเพิ่นว่าโชว์ใส่ของว่าตะล่ำกูตาย
ชุดสวยชุดสวยชุดมันงาม ชุดอวกาศชุดเขาใส่น่ะนะ
โอ้ยมันเห็นหมู่บอกมันก็บอกน้ำหมู่ไปสุดแหละตั้งแต่ข่อยปาดข่อยนอนอยู่ห้องผมก็ได้เห็นอยู่แล้วข่อยก็ปาดเจ้าบ้าข่อยก็บ้า
สร้างเอเนจีในการรับส้มเนาะก็สิว่าเฮ้ยมันเป็นจังไดสุดจังสินะแต่เห็นจริงๆค่ะงามอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ปรับปรุงสคริปต์เรื่อยๆสำหรับเพื่อนบันแพงสำหรับเพื่อนโซ่โดยเฉพาะลำเพื่อนโซ่เข้าบ้านบ่ได้หยุดบ่ได้ค่ะพี่น้องต้องซ้อมตลอดเลยฝากพี่น้องติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ
เฮ้ยขันว่างคือซอง
อุ๊ย